นะพี่เบลนะหนูอยากได้ตุ๊กตานะนะ
ไม่ให้
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ แคนดี้โอ้ยแคนดี้ร้องไห้ทำไมล่ะลูกฮะเบลแล้วไปแย่งตุ๊กตาน้องทำไมน้องอยากได้ก็ให้น้องสิเออดูสิ
งั้นเหรอคะ พ่อคะหนูอยากได้กระเป๋าแบรนด์เนมอีกใบหนึ่งอะค่ะพ่อซื้อให้หนูหน่อยนะคะนะคะนะคะอุ๊ย แล้วหนูก็อยากได้สร้อยทองที่ป้าใส่อยู่ด้วยอะค่ะ พ่อซื้อให้หนูนะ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  แต่ว่าป้าคงจะไม่สนใจหนูใช่ไหมคะ
เออ แกจะบ้าหรือไงฮะแคนดี้แล้วไปแย่งตุ๊กตาพี่เขาทำไมเราไปเดี๋ยวป้าซื้อให้ใหม่ไปไปเลยดูดู
เบล ตอนนี้ก็ทำงานอะไรอยู่เหรอ
ไม่ทำอะค่ะหลักๆตอนนี้ก็ยืมเงินญาติๆเอาค่ะ
อะไรของแกเนี่ย อายุขนาดนี้แล้วยังไม่มีการมีงานทำอีก แล้วแกก็ควรจะแต่งงานมีครอบครัวได้แล้วเข้าใจไหม
แล้วถ้าหนูแต่งงานเนี่ยเออน้าจะใส่ซองให้หนูไหมคะใส่เท่าไหร่คะ
นี่แกพูดมากเลยของแกเนี่ยทำไมฉันต้องใส่ซองให้แกด้วยในเมื่อเราเป็นญาติกันนะ
โอ้ยญาติเนี่ยแหละค่ะต้องใส่
อ๋อพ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 อไม่ต้องเถียงกันนี่เบลหนุ่มข้างบ้านเนี่ยเขาอายุสามสิบห้ายังโสดแถมเอาใจเก่งด้วยนะ
โอ้ยแหมรู้ดีขนาดเนี้ยป้าเคยคบกับเขาเหรอคะ
เคยเฮ้ยไม่ใช่นี่เขาเป็นคนนิสัยดีจริงๆเชื่อป้าสิ
อืมงั้นถ้าเขาดีขนาดเนี้ยทำไมป้าไม่ให้ลูกสาวป้าไปคบกับเขาล่ะคะ
แก เฮ้ยถ้าแกไม่แต่งงานไม่มีลูกกับแก่ตัวไปจะเป็นยังไง
ทำไมอะคะคือถ้าหนูมีลูกแล้วเนี่ยจะทำให้หนูไม่แก่เหรอคะ
เถียงเถียงเถียงอยู่นั่นแหละป้าหวังดีจริงๆ
อืมงั้นหนูว่าป้าเนี่ยควรเลิกยุ่งเรื่องชาวบ้านดีกว่านะคะเพราะว่าหนูก็หวังดีกับป้าเหมือนกันค่ะ
พี่ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น
อืม
นี่นี่เบล กินให้มันน้อยๆหน่อยสิอ้วนขึ้นมาไม่มีใครเอาไม่รู้ด้วยนะ
เออ หน้าอย่างพี่เขยยังมีคนเอาเลยหนูจะกลัวทำไมอะคะ
เบลที่สามีพี่พูดเนี่ยเพราะว่าเขาหวังดีกับแกนะก็ดูตัวแกดิวันวันๆแกอยู่บ้านแกทำอะไรบ้างไม่เห็นทำอะไรเลย นี่ดูอย่างพี่เป็นตัวอย่าง พี่อยู่บ้านพี่ทำงานบ้านทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นซักผ้าถูบ้านล้างจานเลี้ยงลูก พี่ไม่เคยขาดตกบกพร่องสักอย่างแกหัดดูฉันเป็นตัวอย่างนี่
โอ้ พี่เจ๋งจริงด้วยอะทำเองทุกอย่างเพราะว่าผัวพี่ทำอะไรไม่เป็นเลยพี่ก็เลยทำอยู่คนเดียว โอ้ยไม่รู้ว่าจะดีใจหรือว่าสงสารดีนะคะเนี่ย
นี่เบลแกพูดอะไรของแกเนี่ยฮะ
อ้าวนี่หนูพูดความจริงทั้งหมดเลยนะคะเนี่ยหรือว่าพูดแค่นี้เรารับไม่ได้แล้วหรอคะ
นี่เบลคนอื่นเขาหวังดีไม่รู้ตัวเลยหรือไงพี่แพรสอนลูกให้มันดีกว่านี้หน่อยสิ
ลูกพี่อะยังเด็กยังไม่ต้องรีบหรอก
มันไม่เด็กแล้วนะครับ ตอนนี้ยี่สิบเจ็ดแล้ว อีกไม่กี่ปีก็สามสิบแล้วนะครับ
ใช่สามสิบเนี่ยมันมีลูกยากแล้วนะ
นี่พี่แพร ยายเบลมันนิสัยไม่ดีแบบเนี้ยคนอื่นเขาจะว่าแม่เอาได้นะคะแล้วไฟว่าการที่ยายเบลมันนิสัยไม่ดีแบบเนี้ยก็เป็นเพราะว่าพี่แพรเนี่ยแหละเป็นคนสั่งสอนมัน
ใช่ครับ สอนแบบนี้ไม่ได้นะครับ
ปากมากกันขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ยอ๋องั้นเบลขอพูดหน่อยแล้วกันนะคะ นาดีมคะแผลบนหัวที่นาดีมได้มาเนี่ยได้มาจากเล่นการพนันใช่ไหมคะ เห็นว่าวันนั้นนี่ยังไลน์มายืมเงินหนูอยู่เลยอะ
ยายเบล วันนี้เป็นวันรวมญาตินะและแกไม่เห็นหรือไงว่าญาติก็นั่งอยู่กันเยอะแบบเนี้ยแกจะพูดให้น้าแกเสียหน้าทำไมฮะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยน้าแกแค่ทำผิดพลาดแค่นิดเดียวเอง เขาอาจจะน่าสงสารจะตาย
โอ๊ยน่าสงสารจริงๆด้วยค่ะโอ้นี่นาดีมคะคือวันก่อนเนี่ยเบลเห็นว่าน้าฝ้ายอ่ะเขาไปเดินตลาดกับคนข้างบ้านมาด้วยนะคะแถมคนข้างบ้านเนี่ยเขาซื้อกิฟต์ให้ น้าฝ้ายด้วยอะค่ะน่ารักเนาะ <laughs> แล้วนาดีมไม่ห่วงพี่ฝ้ายหน่อยเหรอคะ
ยายเบลแกเอาเรื่องอะไรมาพูดฮะ
อีฝ้ายโอ้โห กูว่าแล้วช่วงนี้มึงเปลี่ยนไปแปลกๆ มานี่เลยกลับไปคุยที่บ้านไม่ต้องเลยมานี่
เฮ้ย
นี่เบล นานๆจะได้มากินข้าวด้วยกันทั้งทีเนี่ยแกเป็นบ้าเหรอของแกวะฮะ
หนูบ้าได้มากกว่านี้นะคะ พี่แอร์คะไอ้สร้อยทองหนึ่งบาทที่พี่ซื้อมาแล้วมันหายไปเนี่ยพี่หาเจอยังคะ ไม่ต้องหาแล้วนะคะเพราะผัวพี่เนี่ยเขาไปกิ๊กแล้วค่ะ
อะไรนะ
เอ้ย มันไม่ใช่นะแอร์แอร์ฟังผมอธิบายก่อนนะ
ไม่ใช่แค่สร้อยทองนะพี่แอร์ไอ้เงินเก็บที่พี่ซ่อนไว้ทั้งหมดเนี่ยเขาก็ไปให้กิ๊กหมดแล้วค่ะ
แพทริก
แอร์ แอร์เดี๋ยวก่อนสิแอร์
พี่เบลคะ นี่ก็ญาติกันทั้งนั้นนะพี่เบลพูดแบบนี้มันจะดีเหรอคะ
ใช่ ขอบใจมากนะหยกสุดท้ายก็มีแค่หยกคนเดียวนั่นแหละที่อยู่ข้างพี่อะ
โอ๊ยตายแล้วเป็นห่วงกันจริงๆเลย <laughs> แต่ว่าเรื่องทั้งหมดที่เบลรู้มาเนี่ยก็หยกเป็นคนบอกนะคะ
เอาไอ้หยกอะไรของแกวะเนี่ยฮะต่อไปนี้แกไม่ต้องมาบ้านฉันแล้วนะ
เฮ้ยพี่แพทพี่แพทฟังหนูอธิบายก่อนพี่แพท
นี่ยีเบลแกนี่มัน
โอ้ยเคลียร์หมดสักที
แกเนี่ยนะ
แม่คะคนแบบนี้ต้องเจอแบบนี้ค่ะเอาแต่ว่าคนอื่นไม่เคยดูตัวเอง กินข้าวค่ะสองคนนี่แหละสบายใจ